Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ผม Mr.morgan มีกีตาร์ใหม่มารีวิวกันอีกแล้ว อย่าเรียกว่ารีวิวเลยนะ เรียกว่าลองเสียงดีกว่าภาษาไทยง่ายๆครับ เพราะว่าผมเองเนี่ย เป็นคนที่แบบชอบลองเสียงไอตัวรีวิวบางคนอาจจะพูดถึงเรื่องเนื้อไม้โน่นนี่นั่นนะฮะแต่ผมเนี่ยจะเน้นเรื่องการเล่นเป็นหลัก เพราะว่าไอเนื้อไม้ไม้อะไรทำอะไรเนี่ย ผมไม่ค่อยมีความรู้ หรือไม่ค่อยจะได้ศึกษาเลยก็ว่าได้เลยนะครับ ดูกีตาร์ตัวนี้ยี่ห้อ Taylor นะครับ Taylor สวยไหม ดูรูปร่างก่อนอันดับแรก มันเป็นรุ่น Academy Series นะครับ Academy Series 10 โมเดล เป็นกีตาร์ที่สีสัน สวยนะฮะ จริงๆแล้วตรงนี้ก็ไม่มี pickguard นะ แต่ว่า มาติดเพิ่มเข้าไปนะฮะ แล้วก็นี่ตรงนี้ นะครับ โค้งมน นี่เวลาวางแขนปุ๊บไม่เจ็บนะ ปกติตรงนี้มันจะแหลมๆใช่ไหมคมๆอ่ะวางมือไปนานๆจะเป็นรอย อันนี้ไม่มีนะครับนี่ฮะ ออกพัฒนาขึ้นมาหน่อยนะครับ เหมือนกีตาร์ไฟฟ้า ตัวไม่ใหญ่นะครับ หลังเนี่ยจะโค้งนิดๆนะ หลังเนี่ยจะโค้งนิดๆสังเกตดูนะฮะ โค้งนิดๆโอ้เป็นลายไม้สวยนะครับ อ่ะ ดูหน้าไม้อย่างนี้ก็สวยแล้ว อย่าไปสนใจมันเลย มาดูเสียงดีกว่า มาฟังเสียงกัน เป็นไงครับต้องบอกก่อนตัวนี้เนี่ยไปติดเพิ่มนะฮะเขาเรียก Trans Acoustic เนี่ย ช่างขวัญในตำนาน <laughs> ช่างขวัญในตำนาน แม่โจ้จากแม่โจ้เขาติดตั้งให้ ราคา 4-5,000 บาทถ้าจำไม่ผิดนะครับ กีตาร์ตัวนี้ราคาประมาณ 24,000 ใช่ไหมประมาณนั้น แถม soft case มานะฮะไม่ใช่เคสแข็งๆนะ คือกล่องอะ ฟังเสียงคอร์ด เรามาฟังใกล้ๆดูครับ กีตาร์ตัวนี้ในมุมผมนะ พอฟังเสียงปุ๊บเนี่ยมันผสมความเป็นกีตาร์ไฟฟ้าเข้าไปอยู่ด้วยฮะ โดยเฉพาะไอตัวสายข้างล่างนี่แหละ สายข้างล่างนี่แหละ ผมรู้สึกมันออกเป็นกีตาร์ไฟฟ้านะ เรายังไม่ได้เปิดไอตัวนี้นะเนี่ย ผมยังไม่ได้เปิดนะครับ เบสจะไม่บุมบุมหนักมาก เพราะว่ามันเป็น body ไม่ได้ใหญ่มากนะฮะ ความใสจะมีเยอะ เห็นไหมฮะผมว่า น้ำหนักก็ไม่หนักมากเวลาเล่นสังเกตดูคือมันไปกันได้ฮะก็คือหมายความว่าเสียงประมาณนี้ตัวประมาณนี้น้ำหนักประมาณนี้ เบสจะไม่หนักมาก ถึงผมจะไม่ใช้ pick นะฮะ เห็นนะเบสมันจะไม่ออกบึมบึมเหมือน กีตาร์ตัวใหญ่ๆนะฮะ ความเป็น modern มันมีเยอะ สายนี่ไม่ต้องถามอยู่แล้วนะเบอร์ใหญ่แน่นอนนะ1213นี่แหละฮะ สังเกตดูว่า ตัวของเสียงที่มันก้องเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีนะฮะแบบนี้เนี่ยถ้าไปอัดเสียงในห้องอัดนี่มันจะมันมากครับเพราะว่าเวลาเราตีคอร์ด มันจะหายไปแต่ถ้าเกิดว่าบางตัวเนี่ยของผมอย่างของผมเนี่ยมันมีเสียงเขาเรียกว่าเสียงเอ็กโคมันเยอะหน่อยมันจะตีกันหน่อยนะเวลาเราอัดเสียงเนี่ยอย่างพวกกีตาร์มาติน หรือกีตาร์ยี่ห้อที่ประมาณเนี้ยเขาจะไม่มีหางเสียงที่ลากไปไม่ใช่ sustain ฮะมันต่างกันกับ sustain sustain คือเสียงที่มันลากยาวอ่ะ แต่ไอเสียงวึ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 งเสียงก้องเนี่ยมันเป็นเกิดจากกระบวนการ มันเหมือนเสียงมันวนอยู่ในปล่องเสียงเนี่ยนะฮะ เห็นนะฮะ มันจะหายไป แบบนี้มันจะไม่กวนเวลาเราไปอัดเสียงนะ <laughs> โอ้ยผมเล่นเพลินจริงๆนี่เป็นกีตาร์ Taylor ที่ ผมว่าเหมาะมากในราคาประมาณ 20,000 กว่าบาทนะฮะ นี่ตรงนี้มี volume มีโทนนะฮะแล้วก็นี่มี reverb delay เนี่ย เห็นไหมลองฟังดู ผมไม่มีตู้แอมนะเนี่ยมันมาอยู่จากในนี้นะฮะ ดูทีละตัวนะ เสียงมันจะนุ่มขึ้นนะฮะ ลองทีนี้มานี้บ้าง เราค่อยๆเปิด delay ขึ้นมา เราเปิดเพิ่มได้อีก เปิดเพิ่มไปอีก นะมันจะสะท้อนนะเขาเรียก เป็นไงฮะเล่นคนเดียวไม่ต้องพึ่งใคร ลองโซโล่ดู นี่เห็นไหมครับไปติดเพิ่มมาสวยงามนะฮะมันไม่ได้ไป เกะกะอะไรเลยนะฮะเจาะรูตรงนี้เข้าไปนะครับแล้วก็ลำโพงมันคงอยู่ข้างในมองไม่เห็น เราไม่อยากใช้ก็ กดปิดไป กลับมาเหมือนเดิมนะฮะ เห็นไหมไม่มีแล้ว ผมบอกตรงๆว่า มันใช่มากฮะถ้าเราดูนะข้างในจะมีตัวลำโพงแต่อาจจะมองไม่เห็นนะมันอยู่ไกลๆไปโน่นนะครับ นี่คือกีตาร์ที่ ต้องบอกว่า ในราคาขนาดนี้น่าจับต้องน่าเล่นน่าชมเลยทีเดียว